โอเค สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาทำ เรียกไงดี Cold Usucha นะคะ หรือว่า Cold Whisk เอาไว้ทานดับร้อนนะคะ วันนี้จริงๆก็ไม่ได้ร้อนมากมายอะไร แต่ก็ เราอยู่ประเทศไทยนะคะ เราก็อยากกินอะไรแบบเย็นๆเนาะชื่นใจ วันนี้เราเลือกเอาซามิโดรินะคะ พอดีมีญาติเอา มัสแคตญี่ปุ่นมาให้พอดีเลยก็เลยมีเชฟแนะนำว่าเอ้ยลอง pair ดูมันก็น่าสนใจดี ไม่น้อยนะคะ วันนี้เราก็จะมาลองทำ cold whisk แบบเทลงน้ำเย็นเนาะ ที่ลองทำดูแล้วมันค่อนข้าง work เหมือนกันเราก็เลยโอเคมาทำไลฟ์รอบนี้นะคะ ดูสวัสดีค่ะ โอเค อันนี้เนาะ เราก็ขอ ล้าง ชาเซนก่อนนะคะ ชาเซนเนี่ยลวกด้วยน้ำร้อนหน่อยก็ดี มันจะได้ คลายตัวหน่อย ไม่งั้นมันจะแข็งไป แล้วเวลาที่เราตีมันจะหลุดได้ค่ะ ที่ว่าไม่ลง ชามนี้เพราะว่าเดี๋ยวชามนี้เราจะชงด้วยน้ำเย็นนะคะ หรือจะแช่ไว้ก็ได้แล้วแต่สำหรับบางคน แต่ว่าแนะนำให้ ชุบน้ำก่อนเนาะ แบบล้างน้ำร้อนให้มันคลายๆ โอเค ที่ใช้อันนี้เพราะว่ามันตีแบบฟองไม่ได้เยอะมากเกินไป จริงๆก็อยากเอามาใช้ด้วยล่ะค่ะ เป็นไม้ไผ่เก่าซูซูดาเกะค่ะ ตัวชาชากุก็เป็นเหมือนกัน นานๆทีเอามาใช้ <laughs> วันนี้เราก็จะชงชั่งประมาณ 1.5 กรัมนะคะ จริงๆแนะนำว่าให้ใส่ในถ้วยเล็กๆก่อนก็ได้ แต่ว่าถ้ากรณีที่แบบเราชงที่บ้านเนาะไม่ได้รีบใช้เหมือนคาเฟ่อะไรอย่างนี้เราก็ค่อยๆตักทีละนิดก็ได้ค่ะโอ้ยจะหมดแล้ว <laughs> จะหมดแล้ว ซามิโดรินะคะ สวัสดีค่ะพี่ต้น อยากได้ชาเซน ชาเซนตัวนี้ไม่มีขายนะคะ ไป F มาดวงและบุญล้วนๆค่ะ ไอตัวอย่างเงี้ยมันเป็นไผ่เก่านะคะ ซึ่งตอนนี้ทากายาม่าแทบไม่มีการผลิตแล้วค่ะ ก็จะมีแต่ของเก่าเท่านั้น ที่ญี่ปุ่นเนี่ยขายกันแบบโอ้โหแพงอะ ไม่บอกราคาดีกว่า เดี๋ยวของเก่าราคาขึ้นค่ะ <laughs> โอ้ 1.1 เดี๋ยวนี้เดี๋ยวค่ะ 1.5 กรัม จริงๆ Daily Usucha นี่แนะนำนะคะ เพราะว่ามันค่อนข้างประหยัดชาเหมือนกันค่ะ ถ้าทานลาเต้ที 5 กรัมแป๊บเดียวก็หมดแล้ว ยิ่งใช้ผงดีๆ ผงแพงๆ ยิ่งแบบ งบประมาณบานปลาย ถ้าเราทานแบบเพียวงี้เนาะก็ นะไม่อ้วนด้วย แล้วก็ประหยัดชาด้วยค่ะ รอบนึงทานแค่ 1-1.5 กรัมเอง ถ้าทานโคอิชะก็ 3 กรัม แต่ถ้าเป็นลาเต้ก็ นะ 4 กรัม 5 กรัม น้อยกว่านั้นคงไม่สะใจเหมือนทานน้ำเปล่า <laughs> โอเคปิดนะคะ ตัวนี้เป็นซามิโดริจากไร่ซูจิกินะคะซูจิกิ อุจิชิราคาวะนะคะ มาจากอุจิ 100% จริงๆตัวที่โดนที่สุดของไร่นี้นี่เป็นอาซาฮีนะคะ แบบยกให้เขาจริงๆ ซามิโดรินี่ยังแบบก้ำๆกึ่งๆบ้าง โอเค น้ำ1.5 ใช่ไหมคะ น้ำอยู่ที่ 45 แต่เราเป็นพวกชอบกินเข้มก็ 40 ก็ได้ค่ะ ใส่ 30 ก่อนเนาะ นวดๆ บางคนอาจจะแบบไม่แนะนำน้ำเย็นเท่าไหร่ แต่แบบ เราชอบตีน้ำเย็น ก็เอาตามที่ชอบนะคะ กลิ่นหอมแบบฉุย ที่แตกต่างนะจากน้ำเย็นที่อันนั้นเลยคือกลิ่นมันจะแบบ มีความสดกว่าเยอะ บางทีถ้าแบบลง 80 75 องศาบางทีบางกลิ่นมันอาจจะแบบ หายไปหน่อย แล้วก็นวดๆนะคะ เราไม่ต้องการฟองนะคะ ยิ่งถ้าเป็นน้ำเย็นก็ฟองก็ออกได้ไม่เท่าน้ำร้อนอยู่แล้ว เราก็แค่มีหน้าที่กวนให้มัน เข้ากัน น้ำแข็งละลายไปหมดแล้ว <laughs> กว่าจะตั้งโต๊ะ งั้นอันนี้ทานแบบเย็นๆก็ได้ แต่ถ้าใส่น้ำแข็งมันจะมีอรรถรสมากกว่านี้นะคะ พวกแบบ Rock Ice เสียใจเซเว่นแถวบ้าน Rock Ice หมด ตีไปในทางทิศทางเดียวกันนะคะ จะอย่างนี้ก็ได้หรือว่าจะเป็นตัว M ก็ได้ ได้หมดค่อยๆ อีกอย่างถ้วยนี้ถ้าเราตีเร็วแรงมันก็จะ ฟูฟ่อง ไปหมด เติมน้ำนะคะ อีก10 มิลก็พอ ชอบกินอ้าวเกิน แนะนำให้เตรียมแบบ 30-40 มิลไว้ใน pitcher เลย ไม่งั้นเดี๋ยวเทเกิน โอเค เราตีแนวแบบฟองน้อยนะคะ จันเซี่ยวค่ะ <laughs> โมเตอร์เจงกิ ปกติเราจะตีให้ฟองฟอดนะคะ ตอนนี้เราจะเอาแบบรสเต็มๆ ซามิโดริ จริงๆ ซามิโดริรู้สึกมันมีความคาวเล็กน้อยถึงปานกลาง ไอโอ โอเค ใครชอบกินmatchaเย็นบ้าง ก่อนเสิร์ฟนะคะ ก็มีการเช็ดเล็กน้อย เพื่อให้ถ่ายรูปดูสวย ทานเองที่บ้านนี่ก็จะ ไม่ได้ละเมียดหนักเหมือนทุกทีนะคะ อันนี้พอดีว่าถ่ายลงไลฟ์นะคะ เราก็จะ ละเมียดละไมไป แล้วก็ องุ่นค่ะ นะสวยงาม ขอเคลียร์ setting นี่เลย ที่ให้ดู สวยงามนะคะ สีเขียวสดใส ต้องควบคุมลมหายใจด้วยหรือเปล่า ไม่มีนะคะ หรือว่าได้ยินเสียงลมหายใจ บางทีเวลาสมาธิเยอะๆมันก็จะมีลืมหายใจบ้าง แบบการหายใจนับบ้าง <laughs> อะไรอย่างนี้ แต่ว่า ไม่ค่ะ ไม่มีคุมลมหายใจค่ะ โอเคค่ะ ประมาณนี้ค่ะ ขอจบคลิป Summer Days เพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวขอไปลองกินและรีวิวก่อนนะคะ ถ่ายรูปก่อนที่สำคัญ ขอบคุณค่ะ